ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลพลังแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงแผ่ขยายออกไปสู่ดวงจิตดวงใจทุกดวงที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าขอให้ดวงจิตดวงใจทุกดวงที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าจงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งปวงเถิดขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลพลังแห่งเมตตาธรรมจงแผ่ขยายไปถึงเราสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวกจงอย่าได้มีเวรกับข้าพเจ้าเลยและอย่าเป็นผู้มีเวรต่อกันและกันเลยจงเป็นผู้ถึงสุขทุกตัวทุกตนเถิด ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลพลังแห่งธรรมชาติอันบริสุทธิ์ให้แผ่ขยายออกไป ถึงแก่ผู้ที่โกรธแค้นข้าพเจ้าขอให้เข้าถึงกระแสแห่งธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่ข้าพเจ้านึกแผ่ไปนี้แล้วเป็นผู้ปราศจากทุกข์รักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งปวงเถิดขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้ดวงจิตดวงใจทุกดวงเหล่าสัตว์ทุกจำพวกและผู้ที่โกรธแค้นข้าพเจ้าจงได้รับกระแสพลังแห่งเมตตาธรรมที่ข้าพเจ้าได้แผ่ออกไปนี้แล้วจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนกันและกันเลยอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิดขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญและขอให้ผู้อื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวงรวมทั้งสรรพสัตว์อื่นจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญเถิดขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีทุกข์และขอให้คนอื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวงรวมทั้งสรรพสัตว์อื่นจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์เถิดขอใจของข้าพเจ้าอย่าคิดเบียดเบียนใคร และขออย่าให้ใครพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวงรวมทั้งสรรพสัตว์อื่นจงอย่าคิดเบียดเบียนข้าพเจ้าด้วยขอใจของข้าพเจ้าอย่าได้คิดก่อเวรกับใคร และขออย่าให้ใคร พร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าคิดก่อเวรกับข้าพเจ้าด้วย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง และขอให้ผู้อื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงเป็นผู้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เสื่อมจากยศและทรัพย์สมบัติอันข้าพเจ้าได้แล้ว และขอให้ผู้อื่นพร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าได้เสื่อมจากยศและทรัพย์สมบัติอันตนได้แล้วด้วย ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลการขอขมาของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่เรานายเวรทั้งหมด ที่ก่อกวนข้าพเจ้าอยู่ในเวลานี้บัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิดต่อเรานายเวรทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเคยร่วงเกินและเบียดเบียนไว้ ขอเรานายเวรทั้งหมดจงอดโทษจงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลการขอขมาของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่เรานายเวรทั้งหมดที่ก่อกวนข้าพเจ้าอยู่ในเวลานี้บัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิดต่อเรานายเวรทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเคยร่วงเกินและเบียดเบียนไว้ ขอเรานายเวรทั้งหมดจงอดโทษจงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลการขอขมาของข้าพเจ้าให้ถึงแก่เรานายเวรทั้งหมดที่ก่อกวนข้าพเจ้าอยู่ในเวลานี้บัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิดต่อเรานายเวรทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเคยร่วงเกินและเบียดเบียนไว้ ขอเรานายเวรทั้งหมดจงอดโทษจงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สามข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใด ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขออำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงอดโทษจงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อไป ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลกระแสสัญญาณการสวดประกาศรัตนปริตรในเวลานี้ให้รับรู้ถึงแก่เทพมหาราชทั้งสี่ยักษ์ครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์นาคและเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมด จงรวมกันณที่แห่งนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐได้บัญญัติไว้ ขอเทวดาทั้งหลายจงกระทำพระปริตรร่วมกันกับข้าพเจ้า เพื่อคุ้มครองป้องกันรักษา พระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชนพร้อมด้วยราชสมบัติ เทวดาทั้งหลายในแสนโกฏจักรวาลยอมรับเอาอาชญาแห่งพระปริตรเพื่อกำจัดภัยสามประการอันเกิดจากโรคภัยอมนุษย์เบียดเบียนและการดำรงชีพที่ฝืดเคืองพระปริตรนั้นคือรัตนปริตร ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใด สถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใด สถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหมด จงทำใจให้เบิกบาน รับฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้น ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดทำการอุทิศบุญ ให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้น เราชาวทิพย์จงอย่าประมาท ในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้น ที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระสักยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดอันสิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรมปณีต สิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่าเป็นธรรมสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระสาวกของพระสุคตเจ้า ผู้เป็นพระอริยบุคคล8จำพวก แบ่งเป็น4คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้น ย่อมมีผลมาก ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์พระอรหันต์เหล่าใด มีใจตั้งมั่นดีแล้วในศาสนาของพระพุทธโคดม เป็นผู้ปราศจากความอาลัย พระอรหันต์เหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึง ยังเข้าสู่พระนิพพาน ดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศชั้นใด บุคคลเหล่าใด ได้เห็นอริยสัจสี่พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยโลกธรรมฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์พระโสดาบันเหล่าใด รู้แจ้งอริยสัจสี่ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้วถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปดข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ความเห็นผิดในกายความสงสัยในพระนิพพานความถือผิดอย่างงมงายอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้วพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียว อันหนึ่งพระโสดาบันเหล่านั้นเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกาย วาจา หรือใจอยู่บ้างท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์พุ่มมามนำในป่าที่ปริยอดอ่อนสะพรั่งในช่วงเดือนแรกของฤดูร้อนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมอันประเสริฐเพื่อให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญาฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า สวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์กรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้วกรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มีพระอรหันต์เหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้ว มีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพานดับสนิท เหมือนดวงประทีปฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ เจ้าทิพย์ทั้งหลายเหล่าใด สถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความเป็นสวัสดีมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์